โอ้โหเพื่อนๆดู พริกแม่ก้อยดอกแบบโอ้โหดอกดกๆแน่นๆอย่างนี้เลยค่ะดอกเพียบเต็มต้นนะคะ พริกใบเขียวแข็งแรงไม่มีมดไม่มีเพลี้ยมากวนค่ะแล้วก็พริกก็ไม่เน่าไม่ร่วงด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะพริกดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆค่ะติดดอกออกผลดีต้นสมบูรณ์แข็งแรงพริกสูงสักประมาณ1หรือ2ฝ่ามือนะคะหรือ1ศอกค่ะเพื่อนๆก็ตัดยอดได้เลยนะคะตัดยอดปุ๊บนี่แขนงก็จะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ กิ่งก้านช่อก็จะเยอะนะคะพริกก็จะดกนะคะแล้วก็ใช้สูตรนี้ลดเลยค่ะ ลดเลยช่วงนี้อากาศร้อนนะคะขุดหลุมรอบๆด้วยนะคะให้น้ำขังอยู่นานๆค่ะ แล้วถ้าต้นพริกของใครมดแมลงเพลี้ยเยอะนะคะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะ ฉีดในช่วงเช้าดีมากๆค่ะพืชสังเคราะห์แสงตอนเช้าค่ะปรุงอาหารนำไปใช้เลยโอ้ดูพริกใบใหญ่มากทุกคนโอ้ใบเขียวแข็งแรงค่ะ โอ้โห พริกไม่เน่านะคะพริกไม่เป็นโรคกุ้งแห้งจ้า โอ้ลูกไหนก็ใหญ่ค่ะโอ้ดูเพื่อนๆดูไปตรงนู้นโอ้โหดูลูกเบ้อเร่อเลย โอ้ทุกปีค่ะส้มโอไม่ดกนี่พอใช้สูตรนี้ส้มโอปีนี้ดกมากๆค่ะทุกคนฉีดพ่นเลยติดดอกดีติดผลแน่นอนไม่ต้องรอนานไล่มดไล่แมลง ครบจบในสูตรเดียวเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย นี่ ติดผลแล้วค่ะ โอ้มะนาวติดดอกออกผลถล่มทลายอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุดเห็นผลมากๆแค่1ช้อนค่ะต้นไม้พืชผักงามสวยยกสวนนะคะดอกเพียบผลดกเต็มต้นแถมยังกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ สูตรนี้เลยค่ะดอกเพียบผลดกแน่นอนพืชผักเขียวโตเร็วทันใจกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติจ้านี่เลยค่ะเป็นเปลือกไข่นะคะหอมแดงค่ะแล้วก็เป็นยาพารานะคะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีรากพืชเขียวโตเร็วทันใจแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างจ้าเป็นน้ำส้มสายชูนะคะที่คุณพ่อค้าคุณแม่ค้าแจกฟรีหรือเพื่อนๆมีอยู่แล้วนะคะใช้ได้เช่นกันน้ำยาล้างจานค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ผงชูรสค่ะและน้ำปลาร้าเลยนะคะนี่ มีฟอสฟอรัสมีไนโตรเจนและมีกำมะถันนะคะ อันดับต่อไปค่ะเป็นไข่1ฟองโปรตีนและแคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการและอันดับต่อไปนะคะเป็นขี้เถ้าถ่านนะคะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะทำให้พืชผักเขียวโตเร็วทันใจผลดกกันอย่างง่ายๆแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งได้ดีมากๆ
ยางพารานะคะใช้ได้ทุกสีเลยนะคะ
อันนี้แม่ก็ใช้สีฟ้านี่นะคะ ตามเลยค่ะ เลี้ยงรากพืชเขียวโตเร็วนะคะผลไม้ค่ะไม่สุกงอมไวนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยไฟไรแดงไรขาว แก้พืชใบเหลืองหรือพืชช่วงนี้นะคะอากาศร้อนเนาะปลายใบไม่ไหม้ค่ะนี่เลยค่ะ โอเคเสร็จแล้วยาพาราค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ทำไมเพิ่งรู้ต้นไม้งามสวยเขาทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันดับต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆเตรียมถ้วยมา1ถ้วยเลยค่ะ แล้วเราก็ตักเปลือกไข่นะคะ1ช้อนโต๊ะพูนๆอย่างนี้เลยค่ะ เราจะมาสกัดแคลเซียมนะคะในเปลือกไข่นะคะมีแคลเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมคาร์บอเนตค่ะต้องหมักนานค่ะนี้เราทางลัดค่ะไม่ต้องหมักค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ใส่น้ำส้มสายชูเลยไปสกัดและธาตุสารอาหารจากเปลือกไข่ออกมาค่ะ เพื่อนท่านไหนนะคะมีน้ำส้มสายชูเป็นขวดใหญ่ๆค่ะก็ใส่เพิ่มลงไปนะคะน้ำส้มสายชูอยู่ที่ประมาณครึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆค่ะจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งปลายใบพืชเหลืองๆนะคะแคลเซียมสำคัญมากค่ะเพื่อนๆจ๋ากำจัดมดหนอนแมลงได้ด้วยนะคะนี่เขาจะค่อยๆฟูอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย แสดงว่า สกัดได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆเขาจะฟูอย่างนี้เลยแหละ ลำดับต่อไปเลยค่ะหอมแดงค่ะแล้วก็ตำทุบมาให้ละเอียดเลยค่ะใส่ลงไปเลย มีสารซัลเฟอร์กำจัดเพลี้ยไฟไรแดงได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติเลยค่ะหอมแดงค่ะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วค่ะเราก็เทใส่ไปในแก้วเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นปุ๋ยด้วยเร่งดอกเร่งผลด้วยไล่มดไล่แมลงแบบธรรมชาติเลยด้วยสิ่งนี้นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ดอกเพียบผลดกแน่นอน ผงชูรสค่ะ ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะต้นไม้จะโทรมๆเหลืองๆค่ะฟื้นฟูให้เขากลับมาเขียวงามอีกครั้งค่ะติดดอกดีดอกไม่ร่วงก็ เครื่องดื่มชูกำลัง2ฝาค่ะ เป็นสารจับใบกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีกำจัดมดคันไฟที่ซุกซ่อนอยู่ในดินในกระถางได้ด้วยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยจ้าสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรใส่น้ำไปครึ่งนึงนะคะแล้วก็เทสูตรนี้ใส่ลงไปเลย นี่เลยค่ะ ใช้เลยพริกไทยไม่ดกนะคะอยากให้พริกดกๆเม็ดใหญ่ๆเม็ดสวยๆใช้สูตรนี้เลยค่ะโอ้ดูพริกแม่ก้อยใบใหญ่มากฉีดพ่นบนใบแล้วก็ใต้ใบนะคะใช้ช่วงไหนดีคะแม่ก้อยขาแนะนำนะคะใช้ช่วงเช้าค่ะดีมากๆนี่เลยค่ะแก้อาการพริกใบหงิกใบงอไม่สวยต้นโทรมนะคะทางดินด้วยนะคะมะกรูดไม่แตกใบแตกยอดเลยค่ะแม่ค่ะโอ้ใช้สูตรนี้เลยค่ะ โอ้แตกใบแตกยอดดีมากๆพ่นเลยนะคะแล้วก็เน้นทางดินด้วยค่ะหนอนแมลงเพลี้ยต่างๆค่ะเขาซุกอยู่ทางดินค่ะ และใครปลูกพริกหรือปลูกต้นไม้พืชผักทุกชนิดปลูกไปแล้วนะคะจากที่งามๆเอ้าทำไมยอดเหลืองใบเหลืองต้นโทรมไม่สวยไม่ติดดอกออกผลนะคะทำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆมาที่ทางดินเลยนะคะเพื่อนๆนำยาพารามาเลยค่ะเราก็ทำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ฝังยาพาราไปในดินเลยค่ะ กระถางใหญ่นะคะใช้2เม็ดนะคะเพื่อนๆนี่ฝังไปอย่างนี้เลยยาพาราเขาเร่งรากและกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยค่ะกระถางใหญ่ไม่ก็ใส่2เม็ดเลยนะทำอย่างนี้เลยค่ะ ใช้ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลทำแบบนี้ได้เลยค่ะต้นโทรมกลับมางามสวยติดดอกออกผลแน่นอนค่ะดินค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ขุดหลุมพอประมาณนะคะ เปลือกไข่นะคะที่เพื่อนๆตำไว้นะคะ เทสิ่งนี้ใส่ลงไปนี่เป็นอาหารทางด่วนนะคะทำให้พริกดกๆกันอย่างง่ายๆมีเปลือกไข่มีผงชูรสนะคะแล้วก็ใส่เลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันอย่างนี้นะเนี่ยต้นไหนโทรมๆทำอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ตักเลยค่ะนี่ทำแบบนี้เลยจ้า เห็นผลชัดเจนพริกดกเต็มต้นพืชผักงามสวย เราก็เทใส่ไปในหลุมที่เราขุดไว้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะทำอย่างนี้นะคะทุก15วันค่ะเพื่อนๆจ๋าง่ายๆแค่นี้เองรู้เคล็ดลับนี้แล้วทำเลยจ้า และก็ราดตามด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า หรือราดตามด้วยน้ำสะอาดได้เช่นกันนะคะ แม่ก้อยพาเพื่อนทำฮอร์โมนไข่สูตรเข้มข้นสูตรนี้เห็นผลจริงไม่ต้องรอนานค่ะวัสดุอุปกรณ์นะคะไข่นะคะไข่เป็ดไข่ไก่ได้หมดเลยนะคะขี้เถ้าถ่านค่ะไม่มีจริงๆนะคะใช้เปลือกไข่นะคะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตดื่มชูกำลังและน้ำปลาร้าค่ะปุ๋ยชั้นดีที่ต้นไม้พืชผักต้องการค่ะฮอร์โมนไข่พืชผักงามสวยบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนะคะพริกมะเขือมะนาวค่ะอู้ดกๆเต็มต้นกันอย่างง่ายๆเลยจ้ะ ไข่1ฟองตอกใส่ลงไปเลยนะคะ ผงชูรสค่ะ1ช้อนค่ะ ด้วยเปลือกไข่นะคะแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการใส่ลงไป1ช้อนค่ะด้วยขี้เถ้านะคะขี้เถ้า1ช้อนค่ะมีฤทธิ์เป็นด่างปรับปรุงสภาพดินได้เป็นอย่างดีทำให้พริกมะเขือมะนาวดกๆสวยๆกันอย่างง่ายๆด้วยช้อนนี้เลยค่ะสูตรดั้งเดิมจากคุณยายเลยค่ะ ขี้เถ้าถ่านไม่มีจริงๆนะคะใช้แต่เปลือกไข่ได้เช่นกันนะคะตามด้วยสิ่งนี้ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะติดดอกดีดอกไม่ร่วงใส่สิ่งนี้จ้า2ฝานะคะ เป็นน้ำปลาร้านะคะกรดอะมิโนที่ต้นไม้พืชผักต้องการมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและกำมะถันนะคะนี่ใส่ลงไปเลยค่ะ 2ช้อนนะคะ
ใครปลูกมะนาวไปแล้วนะคะไม่ติดดอกออกผลอยากให้ผลดกผลสวยมะนาวมีน้ำลูกดกๆลูกใหญ่ๆนะคะช้อนนี้เลยค่ะน้ำปลาร้าดีจริงปลูกพริกดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆพริกไม่เน่าพริกไม่เป็นโรคกุ้งแห้งใบเขียวต้นแข็งแรงด้วยน้ำปลาร้าเลยค่ะเราใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะทุกคนของดีจริงทำไมเราเพิ่งรู้นะคะ
แล้วค่ะเราก็ตีเลยค่ะเพื่อนจ๋า งามผลดก ลูกใหญ่กันอย่างง่ายๆเลยนะคะมะม่วงค่ะใครปลูกมะม่วงติดผลน้อยมากติดดอกดีๆทุกปีค่ะแม่ก้อยขาแต่ผลนี่น้อยมากเลยค่ะนี้เลยค่ะมะม่วงดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆแล้วก็เติมด้วยสิ่งนี้นะคะน้ำหอมแดงค่ะที่เราทำไว้ค่ะเติมใส่ลงไปเลยค่ะและสำหรับสวนไหนนะคะมดแมลงเพลี้ยมดคันไฟเยอะมากๆทำให้พริกของหนูทั้งใบหงิกใบงอค่ะแม่ขาให้เพื่อนๆเพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ1ช้อนค่ะ นะคะมาดูวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนก็ตักเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ1แก้วนะคะนี่แม่ก้อยใช้ถ้วยนะประมาณเลยค่ะเราใช้นะคะ1แก้วหรือ1ถ้วยนะคะต่อน้ำนะคะ3ลิตร5ลิตรเลยค่ะไปเลย บัว3ลิตร5ลิตรค่ะใส่ลงไปเช่นกันค่ะ ตักเลย สูตรนี้เลยค่ะมะลิจากไม่ออกดอกค่ะตอนนี้ออกดอกเพียบเลยค่ะเพื่อนๆเอารดสูตรนี้เลยปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยเร่งการติดดอกออกผลกันอย่างง่ายๆจ้าเคลค่ะเริ่มใบเหลืองๆค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ใช้สูตรนี้เลยราดรดเลยค่ะ ราดรดที่หน้าดินให้ชุ่มเลยนะคะ
เพื่อนที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะอัตราการใช้นะคะต่อน้ำ10 ลิตรหรือ20 ลิตรนะคะ
เราใช้1ชามใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ ก็ไปราดรดหรือฉีดพ่นได้เลยจ้าโอ้ขึ้นช่ายค่ะเพื่อนจ๋า โอ้ เร่งเขียวอย่างง่ายๆต้นสมบูรณ์แข็งแรงค่ะเพื่อนจ๋า โอ้ช่วงนี้ค่ะอากาศร้อนเพลี้ยไฟไรแดงเยอะนะคะฉีดพ่นสูตรนี้เลยบนใบใต้ใบนะคะ ติดดอกสวยๆแน่นอนใช้สูตรนี้เลยค่ะกุหลาบค่ะโอ้พริกใบหงิกใบงอมากโอ้เจอมดค่ะเจอมดเจอแมลงเจอเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวแมงวีขาวยาสูบค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลย โอ้พริกต้นไหนก็ดกต้นไหนก็สวยค่ะทุกคนใช้สูตรนี้เลยค่ะง่ายจริงเห็นผลเลยค่ะนี่แม่ก้อยมาเปิดเผยเคล็ดลับเลยติดดอกเพียบ พริกสวยสมบูรณ์แข็งแรง ติดทั้งดอกออกทั้งผลอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ มะม่วงดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าราดรถเลยค่ะ ราดรถที่ชายพุ่มเลยนะคะ ใช้พุ่มมาทางนี้แล้ว
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะจ๊ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ